มาเผยกันเบิ่งก่อนนะ แฟบสุดยอดเลยแหละนี่ เอาละครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับนะนะวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับช่อง NONPOR CHANNEL ห่างหายกันไปหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะเห็นอยู่ต่อหน้านี่นะครับนะก็ สิเป็นแบบเมนู แบบหากินยากครับคล้ายๆน้องงัวนะครับก็สิเป็นอ่ะเผยเลยนะครับนี่ นะสิเป็นสมองวัวนะครับสมองวัว ขออนุญาตท่านใดที่ไม่กินแบบนี้ถ้าไม่ถ้าแบบรับไม่ได้ก็จังใดก็กดผ่านไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะสำหรับคลิปนี้ก็ ชวนขนลุกนิดนึงนะครับเนาะแต่ว่าเป็นอาหารส่วนที่แซ่บมากเลยนะครับนะ นะให้เบิ่งกันหน่อยไก่ นี่เยื่อ นะ นะสิเป็นแบบ หมกสมองหมูสมองวัวนะเมนูเด็ดคือกันนะครับมีแค่ส่วนเดียวของร่างกายนะครับเหมือนกับน่องวัวคือกันนะ มื้อนี้เฮาสิมาห่อหมกเลยพี่น้อง เออหมกสมองวัวใส่ผัก หลายๆอย่างนะครับเริ่มต้นที่ นี่เลย ใบแมงลักนะครับนะ นี่ กวางตุ้งดอกนี่ ต้นหอม ผักชีจีนเออผักชีลาวนะครับนี่ผักชีลาวบักยางเงาเลยครับพี่น้อง อืมผักกาด พริกแห้งพริกแห้งหมูนี่อ่ะพริกแดงหอมกระเทียมนะนี่ลูกโดดจัดมาเต็มๆครับ ลูกโดดนี่แบบ สายมักลูกโดดนี่ถือใจสิ่งนี้เลยนะพี่น้องนี่ห่อใส่ใบตองปิ้งหอมๆบัดนี้เฮ้ยไปไปหา เฮ็ดเบิ่งบัดนี้คือบ่นะแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำไว้หลายปีที่แล้วนะครับห่อหมก ห่อหมกสมองวัวอ่า แซ่บคือเก่าบ่ครับรอติดตามครับผม อ่ะนี่สมองล้างมาอย่างดีนะครับดูดล้างสมองมาเรียบร้อยแล้ว นี่ตอนแบบนี้เลย ต้องเอาหน่อย ท่านใดเคยกินนี่คอมเมนต์บอกให้ด้วยครับเด้อท่านใดบ่กินก็ขอโทษก็ขอโทษขออภัยครับ ท่านใดอยากลองก็ แนะนำครับผมนะ อันนี้ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยบาทครับแม่ค้าเพิ่นขายให้ ไม่ค่อยได้กินดอกครับ ของแซ่บเด้อพี่น้องมันจุ้ยเลย อ่ะก็สิได้ นี่แหละครับตอนโคโลคิเลซ้ำนี่แหละ เออ ถึงนะครับนะ เมนูนี่ต้องเด็ดๆเลยครับอ่าถึงจะสุดยอดนะครับเอาละครับมาที่นี่ก็ มาปรุงเครื่องกันเลยนะครับ นี่ที่เราตำไว้ว่างั้น เป็นปลาแดกครับผม อ่า อ่ะผมมักแบบหอมๆปลาแดกเนาะ อ่ะประมาณนี้แหละอ่ะผงนัว ทุกอย่างต้องลงตัวที่ผงนัวขาดไม่ได้นะครับ ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า เพราะว่าแต่เพิ่นดอกข่อยก็ว่ากันนั่นละอ่ะ ยาวไปนี่ก็ผงปรุงรส นะหมูไก่ งัวก็แล้วแต่ใส่ไป อ่าน้ำปลาจักหน่อย พอส่ำนี้แหละ สิว่าเค็มอีกแหละบ่เค็มดอกเด้อ ก็สิย่องแบบเบาๆไว้ก่อนนะครับ นี่การย่องเบานะฮะ อย่ารุนแรงนะครับเดี๋ยวสมองแตก สมองเป็นส่วนที่บอบบางมากนะครับ ผู้ใดมีสูตรเด็ดๆจังใดคอมเมนต์คุยกันนะครับเด้อนะอยากให้คอมเมนต์เข้ามาหลายๆทุกคนเลยที่เบิ่งนะ ผู้ใดบ่เคยคอมเมนต์ก็ คอมเมนต์มาแหน่ สิตอบดอก ใส่ผักที่เราหั่นไว้นะครับนี่ ใส่ลงไปเลย ใส่ผักหลายๆนี่ มันค่อยได้แจกกันหลายหมกครับนะ ได้ฝากเพิ่นพร้อม ฝากพี่ฝากน้องกินนะ ฝากคณะครูนะเพิ่นก็ สิท่าเบิ่งเพื่อนนี่ท่ากิน คันบ่ทั่วถึงจั่งใดก็อย่าว่ากันเด้อคันแซ่บก็ <laughs> เบิดก่อนสิว่าอีกแหละ เอาละครับนี่สิได้ประมาณนี้มันก็สิ เขาก็ผักก็ สิเป็นรูปร่างแบบนี้อ่ะทีนี้เราก็มาห่อใส่ใบตองกันครับ เอาละวะบัดนี้ห่อใบตองน่ะพี่น้องเอ้ยบ่เคยห่อปานใดเลย บอกเลยว่าบ่ถนัดนะ เอาสิเป็นเอาหมกแบบปีๆนะครับนะ ปีเรียบเสียบเลย นี่ มันค่อยจะสุกทั่วถึง แบบ ปีๆเอา <laughs> สายปี นะ โอ้คักหลายพ่ออีแม่เอ้ยบัดนี้ ลูกโดดเลี้ยง นะ สลับกันไปนะครับ นี่ใส่หลายๆเลยข่อยมักแห้งแห้งลูกโดดนี่ แม่ลูกซองนะ นี่ใส่ลงไป ตึบๆเลยนะครับ สิใส่ทับกันจังซี่นะ <laughs> เขาสิมองหมกแบบรุ่นใหม่ รุ่น สองพันยี่สิบสาม นี่ เวอร์ชัน NONPOR CHANNEL นะฮะ นะเอาแบบนี้ละใส่เหล็กอย่างเลย ครับเข้ามา <laughs> นี่ ยังใดก็ได้ขอให้มันสุกครับนะ แล้วเราก็ หนีบไว้เลยนะครับ นี่เป็นยังไงล่ะ เดือนมกง่ายไรก็ ใบตองหน่อย อ่ะ สี่ก็ได้ไม่ยาก เขี่ยเกี่ยว เอาละครับนี่ก็ได้สามมกอันนี้มกเป็นหีบๆนะครับ <laughs> นี่ อันนี้ อันนี้หยุ่มใส่เลยนะใหญ่แข้ง เอาละครับบัดที่นี่ก็ตำคือมือแล้วครับ ก็คือน้ำปี้เลยนะครับ นี่ หวาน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  นี่ เพียงสิ อ่ะไปเผยเบิ้งบ่นี่โอ้ยแสบตา มาเผยกันเบิ้งก่อนนะ โอ้หอมกรุ่นนะครับ แฟบ นี่เด้อพี่น้องเอ๋ย สุดยอดเลยล่ะนี่ สีสันผ่านบ่พี่น้องอ่า รสชาติเป็นจังไดเดี๋ยว ขอคุยจะค้ำก่อนเด้อ เหนียวปั่น จักหน่อยก่อนนะ นี่ละ ข้าวเหนียวคุยเบิ่ง พี่น้อง โอ้ลูกโดดนะ ว้า อืม ลูกโดดว่าหันเผ็ดแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย ปาด เอาไว้ก่อนเด้อ พริกยังว่า คือว่าอยู่บ่เผ็ด อืม <laughs> เอา เนี่ยสีดอกแล้ว อืม หอมหอม หอมผักนะครับ แล้วหอมใบตองนะครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ โอ้เผ็ด ข้าวเหนียวจนเย็นไปเลย โอ้ พวกนี้สีเหลืองๆจังน้อยนะครับ อืมหอมครับ เดี๋ยวไปเอาปลาแดกจังน้อยก่อนปลาแดกมาถึง น้ำปลาแดกด้วยพี่หน่อย โอ้โห ลงไปก่อน คักบ่วันนี้กล้องแซ่บอ่ะ ชั่วน้ำปลาแดกยังหน่อย โอ้ ลูกโดดไปอีก เป็นไรครับปวดหรอก เพียเออ ใหม่เนี่ยอย่างแน่ก็ ไม่เป็นไรไม่ผัก ไม่ไม่สมอง เสียดาย จำนำมาเด็กจักหน่อย อ่า แก้เผ็ดแก้เผ็ด ความเค็มช่วยให้หายเผ็ดได้ ในระดับหนึ่ง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ หมุนไปแล้ว สมองวัว โอ้ คนนี้ใหม่เว้ย ใหม่สิ <laughs> ใหม่ไปตองพี่น้อง นี่ เป็นยัง จำเอา ตรงใหม่มันจะเป็นแผ่นอยู่ของมันดอก นี่ หมุนครับหมุน <laughs> จำ จำตูดจำตูด อ๋อนี่คำสุดท้ายเนาะหมุนไปแล้ว โอ้ย แนวใดว่ามันนี่ สุดยอดเลย เอาอ้าวโอเคแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับชมเมนูสมองวัวถึงตอนสุดท้ายนี้เลยนะครับเนาะขอบคุณอย่างแห้งเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้กันมากก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะครับเนาะจนพูนละบ่หูยักย้ำใดดอก <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับขอบอกขอบใจขอบคุณกราบขอบพระคุณอีกครั้งนึงครับ สวัสดีครับไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเค น้องว่าซะว่าโอเคครับไปก่อนแล้วครับ